ก้านละ สามหมื่นห้าพัน ตีง่ายตีไกลขึ้นจริงไหม วันนี้นะฮะผมจะมาให้คำตอบแล้วกันว่าก้าน ที พี ที ก้านละ สามหมื่นห้าพัน ตีไกลขึ้นจริงไหมครับ วันนี้เนี่ยมี เจ็ด ข้อแล้วกันว่าทำไมต้องเลือก ที พี ที ครับ ตีได้ไม่ได้เนี่ยสำคัญมากที่สุดเนี่ยคือก้านนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือก้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือหัว ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าปกติเนี่ยก้านนะฮะเรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะฮะในการที่เราเนี่ยจะตีไม้กอล์ฟหรืออุปกรณ์กอล์ฟนะฮะตัวเหล็กเอย driver เอยโดยเฉพาะ driver แล้วกันนะฮะตีได้ไม่ได้เนี่ยสำคัญมากที่สุดเนี่ยคือก้านนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือก้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือหัว วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวก้านที่เรียกได้ว่าเป็นก้านพรีเมียมนะฮะปกติก้านพรีเมียมเนี่ยจะมาจากญี่ปุ่นเป็นหลักนะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นก้านที่เรียกได้ว่า Made in Switzerland มี เจ็ด เหตุผลแล้วกันทำไม ที พี ที ถึงดีกว่าก้านอื่น เรื่องแรกเลยนะครับที่ ที พี ที การันตีคือ Automatic Improve Guarantee ทางทีมงาน ที พี ที เนี่ยการันตีว่าถ้าเกิดใช้ ที พี ที เนี่ยรับรองว่าผลงานดีขึ้นแน่นอนนะเมื่อเปรียบเทียบกับก้านอื่น ถามว่าทำไมนะครับ ข้อที่สองเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ย สิบสอง Optimizing Profile of Driver คือ Driver ของ ที พี ที เนี่ยมีให้เลือกสเปคหลากหลายมากถึง สิบสอง Character นะครับ ก็คือเหมาะกับ club head speed ตั้งแต่ หกสิบ ไมล์จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ไมล์เลยทีเดียว เรียกได้ว่าตั้งแต่ senior มาก ๆ หรือ junior เลยนะครับผมไปถึง longest drive ก็สามารถใช้ตัว ที พี ที ได้ครับ อันที่สามเนี่ยเป็นตัวจุดเด่นที่สุดของ ที พี ที อย่างหนึ่งเลยก็คือ Continuous Fiber นะฮะปกติเนี่ยเป็นเทคโนโลยีการที่เรียกได้ว่าไร้รอยต่อของก้านยี่ห้อแรกในโลกนะฮะปกติก้านของญี่ปุ่นหรือก้านของอเมริกาเนี่ยก็คือจะเอาตัวก้านคาร์บอนนะฮะหรือแผ่นคาร์บอนเนี่ยมาประกอบกันนะฮะทำให้เกิดเหมือนกับอย่างน้อยเนี่ยสิบสี่ ชิ้นหรือ สิบหก ชิ้นเนี่ยตามสูตรใครสูตรมันเนี่ยทำให้เกิดก้านขึ้นมาได้แต่ ที พี ที นะฮะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะฮะเรียกได้ว่า continuous fiber ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะฮะถูกคิดค้นโดยวิศวกรของ ที พี ที ครับ ข้อที่สี่นะฮะของทำไม ที พี ที ถึงดีกว่าก้านอื่นก็คือ Thin Pier สองจุดศูนย์ ครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่า ที พี ที เนี่ยสามารถสร้างก้านเนี่ยที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งนะฮะและเสถียรมากกว่าอันอื่นถึง สอง เท่านะฮะปกติถ้าเกิดเป็นก้านเนี่ยเราจะได้เคยได้ยินว่าเฮ้ยใช้ไปแป๊บหนึ่งเนี่ยก้านเฟกเปลี่ยนถ้าใครที่ซ้อมเยอะๆเนี่ยนะครับอายุของก้านเนี่ยมันจะล้าใช้คำนี้นะเฟกอาจจะอ่อนลงแต่ ที พี ที เนี่ยมีเทคโนโลยีใหม่เนี่ยฮะที่เรียกว่า Thin Pier เนี่ยซึ่งสามารถนะฮะยืดอายุนะฮะก้านได้มากถึง สอง เท่า และข้อที่ห้านะฮะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่วิศวกรของ ที พี ที คิดค้นขึ้นมาเลยก็คือ Accurate Fiber Placement นะครับคือการทอ คาร์บอนนะฮะตัวนี้เนี่ยทอด้วยระบบ สามร้อยหกสิบ องศานะฮะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้เครื่องจักรทั้งหมดนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีหรือเป็น patent ที่ ที พี ที ทำได้คนเดียวเลยครับผม ข้อที่ หก ครับ the best from the start เรียกได้ว่าก้าน ที พี ที เนี่ยใช้นะฮะคาร์บอนเกรดสูงและเทคโนโลยีในการผลิตนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยเรียกได้ว่าใช้เทคโนโลยีที่ดีนะครับผมแล้วก็ตัวคาร์บอนไฟเบอร์ที่ดี ซึ่งเรียกได้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยคุณได้ของที่ดีที่สุดออกมาอยู่แล้ว และข้อที่ เจ็ด ครับ the same shaft even time ครับก็คือในกระบวนการการผลิตเนี่ยซึ่งเป็น automatic นะครับเรียกได้ว่าไม่มี คนเข้ามาในการผลิตอันนี้จะได้ก้านที่เรียกได้ว่าคุณภาพที่เหมือนกันทุกก้านนะฮะถ้าเกิดมีเอ่อเอาคนเข้ามาทำงานเนี่ยบางทีเนี่ยจะเกิด human error นะฮะซึ่ง ที พี ที เนี่ยใช้เครื่องจักรนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมและเป็นวิศวกรรมจากทางสวิตเซอร์แลนด์นะฮะทำให้ก้าน ที พี ที เนี่ยเหมือนกันทุกก้านนะครับผมอย่าเชื่อนะฮะจนกว่าได้ลองสัมผัสได้ตัวคุณเองครับคุณสามารถเข้ามาลองได้นะฮะไม่ว่าคุณจะมี club head speed ตั้งแต่เท่าไหร่นะฮะหกสิบไมล์นะฮะซึ่งตีเบามากๆจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบไมล์ ที พี ที เนี่ยมีให้ลองทั้งหมดเลยเรามีก้านนะฮะทุกรุ่นของ ที พี ที ให้ลองเลยถึง สิบสอง โมดูลด้วยกันนะฮะใครอยากตีบอลสูงบอลต่ำนะฮะ ที พี ที สามารถให้ลองได้ทั้งหมดเลยยังไงสามารถเข้ามา fitting ได้นะฮะที่ Art of Golf นะครับผมเรามี Trackman นะฮะเรียกว่าเป็นเครื่อง Launch Monitor ที่นักกอล์ฟหลายๆคนนะครับผมในทัวร์เนี่ยเรียกได้ว่าไว้วางใจนะฮะสามารถเข้ามาลอง fitting ได้กับทาง fitter ของเรานะฮะเราเปิดให้บริการทุกวันนะฮะตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึงทุ่มครึ่งนะฮะสามารถนัดเข้ามานะฮะจองเวลานัดเข้ามา fitting ได้นะฮะสามารถจองได้ทางช่องทางทางแฟนเพจนะฮะทาง Facebook นะฮะหรือทาง ไลน์ Official ของเราได้หรือสามารถโทรศัพท์ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยครับยังไงวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Chill, chill.